5 นาที เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆมาไม่ทันอาจารย์ เลิกงานดึกก็มาไม่ทันไม่เป็นไร แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูนะครับรถคันเมื่อครู่นี่แหละอาจารย์เพิ่งกลับไปเมื่อกี้เอง เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เขาหน่อย นี่ พี่ครับอาจารย์กลับไปแล้วเหรอเป็นไงบ้างวันนี้เป็นตื่นเต้นไหม
ครับผม <laughs> ตื่นเต้นครับ
เริ่มได้ไงเริ่มได้ไงแกมาได้ไง
แก ไปขึ้นรถอยู่86อ่อนนุช86
ตั้งแต่ไหนนะ อ่อนนุช86เหรอ
ครับ
ปกติพี่เริ่มงานตอนไหนกี่โมงครับเนี่ย
เที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืนเหรอ
ครับ
และแกไปขึ้นตกใจไหมตอนแกมาแกแจ้งเปล่า
แกโทรไปเลย
เหรอแล้วนั่งมาด้วยกันเนี่ยเหรอ
ครับ ครับ
แล้วไปซอยอ่อนนุชไปไหนต่อครับเนี่ยตอนนั้นอ่ะ
แล้วแกก็ซอยอ่อนนุชแกเอาเงาะไปแจก
อ๋อเขาไปแจกก่อน
ครับ
แล้วไงต่อ
แล้วแกก็ขึ้นรถมาด้วย
ขึ้นรถมาด้วย
มาดูทำงาน
เหรอ
ครับ
ปกติพี่ต้องทำงานกี่ชั่วโมงไงบ้างครับเนี่ย
ผมก็เลิก6 โมง 7 โมงเช้าครับตั้งแต่เที่ยงคืน
เลิก6 โมง 7 โมงเช้า
ครับผม
จุดนี้คือจุดสุดท้ายป่ะครับพี่
จุดสุดท้ายอยู่ S8 ครับ
เหรอตื่นเต้นไหมแกขึ้นมาด้วย
ตื่นเต้น
เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
ขับรถไม่ถูก
เกรงเปล่าเกรงเปล่า
เก่งนิดหน่อยครับ
แต่แกน่ารักไหม
ครับ
แกฝากงานอะไรบ้างไหมครับพี่
แกก็บอกให้สู้ๆแค่นั้น
เหรอ
ครับ
เราฟังแล้วเรามีกำลังใจไหม
มีกำลังใจครับ
มากเลยใช่ไหม
ครับ
อยากฝากบอกอะไรถึงแกหน่อยไหมพี่
ไม่รู้จะฝากอะไรครับ
เขิน
ครับ
แต่ดีใจ
ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยจะไปไหนต่อครับเนี่ย
ก็วิ่งเส้นนี้นะครับเก็บไปเรื่อยๆทองหล่อ
แล้วไปจุดสุดท้ายที่ไหนอะพี่ ทองหล่อซึ่งทองหล่อนี่คือจุดเก็บหรือจุดทิ้งหรือไงฮะ
บ้านแกอยู่ เก็บครับ
อ๋อจุดเก็บ
ที่บ้านแกเช่าอยู่นะครับ
อ๋อไม่แล้วขยะเราอะขยะเราอะ
ครับ
ไปทิ้งจุดนั้นเลยใช่ไหมไปจุดเก็บขยะใช่ไหมฮะทองหล่อเท่าไหร่พี่
ครับ ครับ อ๋อที่เทขยะเหรอครับอ่อนนุช86ครับ
ที่ขยะ อ๋อด้วย86เป็นจุดสุดท้ายใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับพี่โอ้นี่พี่ชื่ออะไรครับ
ครับ นิรันดร์ครับ
พี่รัน
ครับผม
โอเคขอบคุณมากพี่รันขอบคุณครับ โอ้พี่รันนะ ตามมาไม่ทันนะดิผมเลิกงานนี่ อีกท่านหนึ่งครับเพื่อนๆ นี่ อันนี้พี่มากับพี่รันนะครับพี่หรืออยู่ที่นี่ โอ้วันนี้แกมาช่วยดูนี่ก็ขึ้นรถมาด้วยกันเลยใช่ไหม โอ้โหประทับใจไหมเนี่ย <laughs> อันนี้เข้างานกลางคืนหมดเลยใช่ไหมครับพี่กะกลางคืนเนาะ โอ้โหเข้าเที่ยงคืนนะครับนี่ คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี่เป็นจุดที่ น่ารักมากนะ แล้วเห็นคือผมพยายามตามมาแต่ตามมาไม่ทันใช่ครับพยายามตามมาทักไปในแกทักแกไปหลังไมค์แล้วล่ะแต่ว่าแกกลับไปแล้ว บ้านแกอยู่นี้บ้านแกอยู่ตรงเมื่อกี้นี่เองนะครับ ซึ่งก็น่ารักมากนะครับอันนี้ก็เป็น อาจารย์ผมกลับมาจะหาอาจารย์ชัชชาติเมื่อกี้พอดีไม่ทันเห็นแกอยู่แล้วล่ะ นะครับก็เลยไม่เป็นไรนะนี่พี่รัน นี่พี่รันโอ้โหพี่รันขับเก่งเลยไหมขับเก่งเลยไหม เก่งสุดในชีวิตเราเนี่ย
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
เคยเห็นเจ้านายอย่างนี้ไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยเป็นครั้งแรก
ครับ ครับ
เหรอ ตื่นเต้นเนาะ
ครับ
ใช่ไหมโอ้พาไปทัวร์หลายซอยไหมเนี่ย
ซึ่งซอยเดียวซอยแรกนี่จุดที่สอง
จุดที่สองอ๋อจุดที่สอง
ครับเพราะว่า ครับ เพราะ
แต่
แกต้องไปแจกฟุตบอลอยู่ให้เด็กอยู่ไหนอีกนะเลยแกกลับก่อน
อ๋อแต่เราก็มาเราก็แต่ซอยตรงนี้เท่านั้นเอง
ครับ
แต่ก็เป็นสักอีกครึ่งชั่วโมงได้ไหมนั่งอยู่แกอะ
เป็นชั่วโมงนะครับตั้งแต่ 86มาเนี่ยเป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงเลยเหรอ พี่รันผมถามนิดนึงปลายทางเราไปทิ้งที่อ่อนนุช
86ครับ
86 มันเป็นคลังเขาเรียกเป็นที่ทิ้ง
ครับ บ่อขยะ
บ่อขยะที่นู่น
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาไปส่งไหนต่อละทราบไหมฮะ
เขาก็เอาไป ทำลายไปฝังกบอะไรอยู่
อ๋อแล้วเราเก็บในพื้นที่ไหนบ้างอะทางกลางคืนอย่างเงี้ย
ผมวิ่งเส้นเอกมัย
เส้นเอกมัยทุกซอยไหม
ครับเส้นเอกมัยครับทุกซอยครับ
ทุกซอยแล้วก็ไปสุดปลายทางที่อ่อนนุช 86ทุกคืน
ครับ ครับ ครับทุกคืนทุกวัน
งานหนักไหม
มันก็ว่าหนักก็ มันก็มีมั่ง
มีบ้างเนอะแกให้กำลังใจอะไรบ้างครับ
ครับ แกบอกสู้ๆ
แกบอกสู้ๆ
ครับ
มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นไหม
มีครับ
มากเลยใช่ไหมโอ้โหพี่รัน
ครับ หาไม่มีแล้วอย่างนี้
อะไรนะ
แกอยู่งั้นแกยังมาคุกคีอยู่กับขยะ
เหรอแล้วแกเอาชุดจากไหนอ่ะ
ชุดกทมเนี่ย
กทม
ครับ
ใครหยิบให้แกเนี่ย
ไม่รู้แกไปเอาตั้งไหน
ไม่รู้ไง ตอนแรกรู้เลยเปล่าว่าแกจะมาขึ้นน่ะ
รู้ครับ
แกบอกว่า
แกบอกผม ตอนเมื่อวานเนี่ย
อ๋อเมื่อวานแล้ว
ก็บอกเมื่อวานครับ
แล้วผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยแกบอกเดี๋ยวเช้าเจอกันน่ะแกทำอะไรอ่ะนัดกันไว้เหรอ หรือเปล่า
ไม่รู้งานครับไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีนะเดี๋ยวงานเข้าเดี๋ยวงานเข้า <laughs> แกนอนกัน พี่เป็นพนักงานประจำปะครับพี่รัน
ชั่วคราวครับ
ชั่วคราว
ครับ
วันนี้หยุดไหมจริงๆไม่หยุดเนาะ
ไม่มีหยุดครับ
เนาะ โอ้โหพี่รัน แต่ก็สู้นะพี่รันนะพี่รันนะมีอะไรที่อยากจะบอกเพิ่มเติมไหมพี่รันในฐานะเจ้าพนักงานของกทมครับ
เงินเดือนน้อย
เหรอ
เงินน้อยนะครับ
ไอ้เพิ่มนิดหนึ่งไหมครับเพิ่มค่าเบี้ยอะไรไหมลองบอกได้บอกได้เดี๋ยวบอกแกให้ นิดนึงนะแค่นี้ใช่ไหม
ครับ ครับผม
โอ้นี่ ผู้ชมครับพี่รันนะพี่รันซึ่ง ผมจะหาแกหาอาจารย์แกแหละแต่ว่าไม่ทันอาจารย์เอกชัยบอกว่าชั่วคราวเดี๋ยวรอบรรจุนี่ย้ายมาจากพนักงานน่ะเดี๋ยวพี่รันรอนิดนึง
ครับ
นะครับเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวบอกไปทางอาจารย์บอกอาจารย์ชาติให้เพิ่มนะพี่รันเนี่ยก็เป็นแง่มุมหนึ่งที่น่ารักมากๆนะครับเพื่อนๆซึ่ง เมื่อกี้ไปหาพี่นัทชื่ออะไรพี่นี่
อ๋อปิยะครับ
พี่ปิยะใช่ไหมเขาก็ดีใจเหมือนกันเนาะ
ครับ
ใช่ไหมอย่างพี่รันที่เป็นคนขับรถใช่ไหมพี่
ครับผม
เป็นคนขับ
ครับ
แล้วก็มีพี่ๆเขาขับเก็บไปเรื่อยๆ
ครับผม
ตรงนี้ขยะเยอะไหมตรงเนี้ย
ก็ 4-5 คัน
4-5 คันต่อครั้งต่อคืนนะ
ทุกวัน
โอ้โหเยอะมากเนาะ แล้วต้องเข้า
ก็
คือ
วันนึงก็5 ตัน 6 ตัน
5-6 ตันเลยเหรอ
ครับ
ซอยนี้ต้องผ่านทุกคืนถูกไหมมาเก็บตอนคืน
ผมเก็บทุกวันครับ
เหรอ
ครับ
ครับพี่รันทำมากี่ปีแล้ว
ผมทำงานมาตั้งแต่ ม็อบนะครับ2 กุมภา
ปีที่แล้วหรือปีนี้
ที่เขามีม็อบอะไรกันนะครับ
เหรอก็สักพักใหญ่แล้ว
5-6 ปี 7-8 ปีเนี่ย 8ปี
อู้นานแล้วนะ8 ปีด้วย8 ปีนี่คุ้นๆเลยนะ
ครับ
<laughs> แซวเล่นก็รักในอาชีพนี้
ครับ
นี่นะครับพี่รันโอเคก็เดี๋ยวเรื่องเงินเนี่ยที่พูดไปแล้วเดี๋ยวได้ยินตาแกรู้แล้วแกรู้แล้วล่ะอาจารย์แกรู้แล้วล่ะ <laughs> ไม่เป็นไร ราคาเดี๋ยวบอกให้แต่นี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นขวัญกำลังใจแล้วเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกซาบซึ้งใจไหมพี่ เป็นไงบ้างนิดนึงสุดท้ายละ
ตั้งแต่รู้มาว่าผู้ว่าก็มีนี่แหละผู้ว่าคนนี้แหละลงทุกอย่าง
เหรอรู้จักกันมานานยัง
ครับ ยังเลย <laughs> ผมเพิ่งมารู้อยู่ที่ว่าผมเก็บอยู่ ซอย8แล้วเห็นแกวิ่งก็ว่าเอาผมว่า
บ้านแกอยู่ซอยนะซอย8หรอ
ครับ
ไอ้ซอย8ใช่ไหม
ครับแกเช่าอยู่
ทองหล่อป่ะ ไอ้ทองหล่อนี่
ครับแม่แกเช่าอยู่
เหรอ
ครับ
อ๋อ แล้วเนี่ยแล้วมาแจมกันได้ไงหลายครั้งแล้วนี่
แกวิ่ง ครับแล้วก็เจอแกก็ทักทาย
ตลอดเวลาเลยบอกเอ้ย
ครับ ทุกวัน
ทุกวันด้วย
ครับเจอทุกวันช่วงนั้นแล้วแกวิ่ง
แต่นี่ขึ้นรถครั้งแรกไหม
ครับครั้งแรกวันแรก
อ๋อนี่คือรถครั้งแรก ในฐานะแกบอกผมได้ยินนะแกบอกว่าในฐานะเพื่อนร่วมงานด้วยไหมถูกต้องไหมพี่รัน
ครับตั้งแต่แกยังไม่เป็นผู้ว่า
คำนี้มัน เอ้าเหรอจริงไหมเนี่ย
ครับ แกก็บอกว่าเดี๋ยวจะเจอกันเราเป็นพี่น้องกันเพื่อนกันครับ
เห รอเพราะว่าแกก็เอาขยะมาทิ้ง
แกเป็นคนไม่ถือตัว
เหรอ
ครับ
โอ้ น่ารัก
แกเหมือนกันเองเนี่ย
แกติดดิน
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหรู้จักกันมานานแล้วเนี่ยนี่เป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนแกบอกเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วถูกไหม
ครับผม
โอ้โหนี่ครับเพื่อนๆนี่เป็นส่วนหนึ่งที่แกเพิ่งกลับแล้วเมื่อกี้กลับบ้านไงอะ
แกนั่งแท็กซี่
เหรอซอย8ใช่ไหม
ครับ
โอเคพี่รันขอบคุณมากๆเป็นกำลังใจให้นะครับพี่รันครับขอบคุณมากครับพี่รันครับนี่ครับเพื่อนๆ ผมมาหาแกไม่ทันนี้ผมเลิกงานดึกเหมือนกันเพิ่งเข้าออกเวรข่าวแล้วก็ ไม่เขาเรียกไงไม่ทันมาไม่ทันนะครับมาไม่ทัน แต่ก็นี้ก็เป็นเห็นกระบวนการนะครับเขาจะไปสิ้นสุดที่ ตรงอ่อนนุช86นะครับส่วนอาจารย์แกก็กลับบ้านไปแล้วก็แวะมา เห็นภาพแบบนี้เนี่ยน่ารักนะ น่ารักเนอะพี่รันเป็นหนึ่งในคนที่ ก็รอการบรรจุอยู่ด้วยพี่ปิยะด้วยนะพี่อื่นๆด้วยนะครับนี่ครับเพื่อนๆขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเพื่อนๆครับทุกคนครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับตามกันไม่ทันเลยเนี่ย ไม่รู้แกไปวิ่งเปล่าเนี่ยอาจารย์พักบ้าง นักข่าวว่าเหนื่อยแล้วตามไม่ทันแล้วเนี่ยอาจารย์สวัสดีครับ